ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูจ๋านะคะ ในรายวิชา วิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ลูกให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 17 นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนออกแบบอัลกอริทึมนะคะ ตามที่โจทย์กำหนดให้แล้วตอบคำถามนะคะลูก โจทย์กำหนดให้คือให้คอมพิวเตอร์ลากเส้นไปเป็นระยะทาง x ตามที่ผู้เขียนโปรแกรมกำหนดขึ้นเอง ซึ่งเป็นข้อมูลที่รับเข้าไปทางหน่วยนำเข้า จากนั้นหันปากกาหรือเลี้ยวซ้ายเป็นมุม 90 องศา และทำซ้ำ4ครั้งนะคะ ก็จะได้ดังภาพนี้เลยนะคะ ก็จะมีเริ่มต้นรับค่าระยะทางนะคะ แล้วก็วางปากกา ลากเส้นตรงเป็นระยะทาง x เลี้ยวซ้าย 60 องศานะคะ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 1 ยังไม่ถึง 4 ครั้งก็คือไม่จริงกลับไปทำอีกในครั้งที่ 2 ลากเส้นตรงเป็นระยะทาง x เลี้ยวซ้าย 90 องศานะคะ ในครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งที่ 3 นะคะ กลับไปทำซ้ำนะคะ เมื่อครบ 4 ครั้งแล้วนั่นก็คือเป็นจริง ก็จะจบการทำงานนะคะ ลูกเด็กๆบันทึกลงไปได้เลยนะคะ หากเสร็จแล้วนะลูกนะถ่ายรูปในกลุ่มส่งงานเหมือนเดิมนะคะลูก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ